อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราจะมารีวิวการ์ดตำนานแซนดี้ร่างเก่านะครับพร้อม costume ของเรานะสำหรับร่างนี้เนี่ยใครที่กำลังคิดจะทำอยู่นะครับก็ลองดูคลิปนี้เผื่อจะช่วยตัดสินใจได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำอ่ะนะอืมเมื่อวานเนี่ยเราก็พูดคุยไปแล้วนะครับเกี่ยวกับร่างเก่าร่างใหม่นะลองเปรียบเทียบกันดูคร่าวๆนะครับถ้าไปในทางการโจมตีเนี่ยตำนานคอร์สทั้งสองนะครับก็ต้องร่างใหม่อยู่แล้วนะร่างใหม่มันโดดแล้วมันโจมตีได้เลยนะแล้วก็มีเอ่อโซ่ตรวนที่เปอร์เซ็นต์สูงกว่านะครับคือก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามองในมุมมองการโจมตีเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างดุกว่านะครับโจมตีเยอะดีนะครับแต่ถ้า มองในด้านการสมดุลนะครับไม่ได้โจมตีหนักจนเกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ป้องกันมาเพื่อทำให้การ์ดเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้นนะครับก็ต้องร่างเก่านะครับถึงแม้เปอร์เซ็นต์โซ่ตรวนจะแค่เจ็ดสิบนะครับแต่ว่ามันก็ได้เปรียบด้านการมีป้องกันนักอัญเชิญห้าสิบห้ามานะครับแล้วก็มีแปลนในตัวด้วยนะครับหลักๆมันก็ประมาณนี้นะถ้าเติมทั้งสองเนี่ยมันก็ดีกันคนละอย่างนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงร่างเก่านะครับว่าเป็นยังไงนะสมดุลการ์ดนะครับเซตที่ผมจะไปเล่นในวันนี้เนี่ยก็เป็นเซตนี้เลยนะที่จริงอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดูสองเซตก็คือเป็นเซตกุหลาบนะครับสำหรับการโจมตีหนักกับเซตที่เน้นป้องกันนะครับก็จะเป็นเซตนี้นะเน้นขโมยในแถวนะครับก็จะเป็นบัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับบอร์ด ทาสีกักขังนะครับเล่นขังขโมยนะแล้วก็มียกเว้นข้ามทางมาให้เพื่อเพิ่มให้มันตายยากมากขึ้นนะครับกอลอยฟ้าโลซูเปอร์แล้วก็หมวกเนรเทศนะครับจัดมาเป็นเซตนี้เดี๋ยวอีกเซตนึงเนี่ยจะเป็นเซตกุหลาบนะครับเดี๋ยวลองเล่นเซตนี้ดูก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับการ์ดแซนดี้ก่อนนะครับถามว่ามันเก่งไหมเมื่อวานเราก็พูดไปคร่าวๆแล้วคือการ์ดมันเก่งนะครับมันเก่งแต่ว่ามันมีตัวแก้ทางอย่างหุ่นนะครับแล้วก็ skill ที่ ที่มันกวนเนี่ยก็จะเป็นพวกผนึกเคลื่อนย้ายนะครับหรือไม่ก็กุหลาบอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างกลัวสำหรับคนที่จะทำการ์ดแซนดี้นะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าต้องเป็นคนที่ชอบการ์ดโจมตีประเภทนี้จริงๆนะครับถึงทำนะเพราะว่าหนึ่งเลยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะข้อจำกัดมันก็มีแพ้ทางหุ่นนะครับแพ้ทางพื้นที่หุ่นเจอหุ่นเล่นยากนะครับแล้วก็กลัวผนึกเคลื่อนย้ายนะครับก็หลักๆประมาณนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากแถมให้ก็คือ skill มันติดค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งของแซนดี้นะ skill โซ่ตรวนของมันเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็น skill ที่ เป็นโจมตีหลักของมันนะครับแต่มันให้มาแค่เจ็ดสิบอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกับ skill โจมตีของมันนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่ให้มามันคือเจ็ดสิบนะครับก็คือมันไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปมันอยู่กลางๆนะครับที่จริงอ่ะ skill ประเภทโจมตีหลักของตัวมันควรจะให้มาเยอะๆนะครับอันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้มันเนี่ยจะอาจจะอาจจะหลุดได้นะครับเวลาโจมตีเขานะแล้วก็ขโมย marble เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่ได้ติดเท่าไหร่นะแต่ติดตรงที่โซ่ตรวนถ้าไม่ออกเนี่ยก็ค่อนข้างทำให้แซนดี้เสียศูนย์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าไอ้โจมตีเจ็ดสิบมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับเวลาไม่ออกนี่ลำบากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าเดี๋ยววันนี้เล่นเซตนี้ดูก่อนนะครับด่านที่ผมเล่นก็เป็นด่านสกายแลนด์แล้วกันนะไป มาเปิดมาเราก็เจอเป็นสุดสาครของเราเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวกับเขาไหมนะ แล้วได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นแถวบนแล้วกันนะน่าจะปลอดภัยดี อือหือ เยี่ยมเลยครับสุดสาครเนี่ยมันมีผนึกเคลื่อนย้ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังดีๆนะ โอ้โหชิบหาย ก่อลอยฟ้านะครับเริ่มตั้งแต่หมวกแล้วและทอยมาอยู่สิบเนี่ยนะครับแล้วก่อลอยฟ้าไม่ออกถอยหลังไม่ได้ซะด้วยทอยสิบเบิ้ลไปทีหนึ่งนะครับสุดยอดมาก
เสี่ยงดวง
เดี๋ยวมาดู skill แซนดี้นะครับทีแรกแปลนไม่ออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคอู้ก่อลอยฟ้าไม่ออกอีกแล้ว อันนี้ power Halloween โลซูเปอร์เลยครับ อยู่คุกน่าจะไม่เหมาะว่ะ ออกคุกมีไหม ไม่ได้ออกคุกมา เออ โอ้โห ให้มันทอยเองเลยอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะอย่างน้อยสร้างสกายแลนด์วะ โดนผนึกเคลื่อนย้ายไปก่อนหนึ่งที โอ้ยเขาไม่โดดสวยเลยนะครับ
พื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวผมให้ดูด้วยถ้ามันโดนผนึกเคลื่อนย้ายมันเป็นไงนะครับ โดนบัตรเชิญไป โดนผนึกเคลื่อนย้ายเนี่ยมันไม่สามารถย้ายวังวนได้นะครับไอ้ skill พายุทรายเจ็ดสิบมันอะ โอ้เริ่มตาแรกก็ของออกไม่ดีเลยนะครับทั้งโล่ทั้งหมวกทั้งก่อลอยฟ้าคือแบบเน่ามากนี่นี่นี่แปดเอ็ดนะครับแปดเอ็ดนะอ่ะโดนผนึกเคลื่อนย้ายเดี๋ยวผมโจมตีให้ดู
สร้างแลนด์มาร์ค
ก่อลอยฟ้าผมแปดเอ็ดเลยนะนี่นะครับ ป้องกันขโมย bubble ของแซนดี้ออกนะมาเดี๋ยวเรามา ลองโจมตีเขาดูนะครับก็คือสิบสองไปเลย จากวันนี้ผมจะใช้แปนนะครับย้ายไม่ได้นะเลือกย้ายไม่ได้โดนผนึกเคลื่อนย้ายอยู่นะครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้แปนไม่ออกโอเคไม่เป็นไรทอยสองกับหลัง หมวกไม่ออกแต่ยังแม่นอยู่นะ ใช้แปนสวย ขโมยมาเบิ้ลสาบแถวนะครับเขาโดนโซ่ตรวนแล้วนะแต่เราจะไม่วังวนนะเห็นปะ เขาโดนโซ่ตรวนแล้วนะแต่เราไม่วังวนเพราะว่าเราโดนผนึกเคลื่อนย้ายเนี่ยมันทำให้มันแบบโจมตียากนะครับเดี๋ยวผมจะทอยสิบเอ็ด เพื่อวนกลับมานะผมจะใช้ step บัตรเชิญด้วย นะครับ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง
อันนี้ต้องรอหายผนึกนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะตายก่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวผมใช้บัตรเชิญขโมยมาเบิ้ลในแถวสวย จากขโมยสองทีนะครับ combo กับวังวนนะก็จะขโมยได้แค่ทีเดียวนะครับ เนี่ยเห็นปะบัตรเชิญมา เขาก็ไม่ตายอยู่ดีครับสร้างสกายแลนด์สวย เนี่ย ถ้า ติดผนึกนะครับมันก็จะโจมตีเบาๆนะครับ
สิบสอง
อืมมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้าไม่โดนผนึกอะจังหวะเมื่อกี้นะครับเราจะย้ายโซ่ตรวนและกลับมาบ้านขโมยเงินในแถวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะโจมตีดุมาก
สอง เสี่ยงดวง
แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะไปหาการ์ดนะอันนี้เขาค่อนข้างเล่น safe นะเพราะว่าเขาผนึกเราไว้แล้วไงโอกาสตายเขาน้อยนะครับ เราก็อาศัยใช้บัตรเชิญในการโจมตีโล่แทนแล้วกัน เขาไม่มีป้องกันคอมไอป้องกันเอฟเฟกต์ด้วยนะครับอันนี้เราโจมตีค่อนข้างได้
หก
นะค่อนข้างง่ายอยู่
เสี่ยงดวง
ผนึกเหมือนมันจะอยู่สอง turn ปะ ต้องหลุด turn นี้ไปให้ได้นะครับ โอ้ยโดนโอ้โหป้องกันขโมยมาเบิลหกสิบของแซนดี้ไม่ออกนะครับ
ป้องกัน
เอาไว้ก่อนแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
โอเค จังหวะนี้ผมจะ เดินหน้าก่อนแล้วกันสอง สวยหมวกยังแม่นอยู่นะครับ
สอง
โอ้โหโซ่ตวนเจ็ดสิบไม่ออกนะครับ โอ้โหคู่ขี้ไม่อยากซื้อเลยใช้ก่อลอยฟ้าก็ไม่ได้นะครับ สองถอยหลัง นี่ไง โอ้โหแล้วย้ายก่อลอยฟ้าไม่ได้ด้วยนะ โอ้โหแปลนไม่ออกนะครับเนี่ย เราหายผนึกแล้วเดี๋ยวเขาจะผนึกเราใหม่อีกครั้ง
เก้า
อย่าผนึกผมอะขอร้อง เออไม่ผนึกเรามีโอกาสสวนนะครับ ดู
ตาฉันแล้ว
คุณดูตอนที่ไม่โดนผนึกนะมันจะโจมตีคนละอย่างเลยนะครับคือมันโจมตีต่างกันเยอะนะทอยสองไปหนึ่งที สวยจังหวะนี้เขาตายได้นะครับ
สอง
ถ้า skill แซนดี้ออกครบอะตายได้นะเรียบร้อยโดยย้ายมาวนขโมยนะครับนี่ไง ลูดโล่ง่ายนะครับแซนดี้ถ้า skill มันออกดีอะนะครับสาบแถวเห็นปะ
ตาฉันแล้ว
มัน combo ค่อนข้างดีนะครับทอยสองหนึ่งที ผมจะลง land ธรรมดาเพื่อใช้บัตรเชิญนะครับขโมยในแถวก่อนหนึ่งทีนะครับเขากู้มาอ๋อเขากู้แล้วนะครับนี่ประมาณนี้คือข้อจำกัดของมันก็คือผนึกเคลื่อนย้ายมันค่อนข้างกลัวนะครับถ้าติดก็คือแบบเล่นลำบากเลยโจมตีเบานะ แต่ถ้าแบบไม่โดนผนึกอย่างเงี้ยคือ skill แซนดี้อ่ะถ้าออกครบทุกอย่างมันก็โจมตีหนักเหมือนกันนะครับมันก็มีข้อดีของมันอยู่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยแค่นั้นเองนะครับ โซ่ตวนเจ็ดสิบอ่ะคุณคิดเอาแล้วกันนะครับก็ลองพิจารณาดูผมถึงบอกว่าถ้าใครจะทำอ่ะต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์คือมันแบบ
เป็นคนแรก เลย
มันมันไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นมันอยู่ในเกณฑ์กลางๆอ่ะนะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสวืดเยอะนะอ่ะตัวเดิมนะครับหวังว่าของเราจะออกดีกว่าเดิมนะทอยสิบสองถอยหลังไป เออเข้าทางแล้วนะครับ
สอง
เราไปยืนอยู่มุมนี้จะได้โดนผนึกได้ยาก
ตกพื้นที่พิเศษ
มา โอเคแปนออกครับสวยย้ายมาสร้างสกายแลนด์ไว้เลย
ตาฉันแล้ว
สอง เยี่ยมดีนะผม กอลอยฟ้าผมออกอยู่นะครับไม่งั้นโดนผนึกอีกรอบแน่เลยไปแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ฮะ เล่นมันอยู่นะนะครับ ถ้า skill มันออกดีมันก็เล่นมันทุกตัวเลยครับเออแต่แซนดี้มันนั่นแหละนะครับเจ็ดสิบ คือต้องชอบจริงๆนะ เขาจะเชิญเงือกใส่เราแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนไปโล่หนึ่ง โอ้โหเขาทอยไม่แม่นนะครับเราว่าเราหนักแล้วนะเขาหนักกว่าเราอีกนะครับเขาผนึกเคลื่อนย้ายเราไม่โดนสวย จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเขาให้ดูเหมือนจะไม่มีเนเทสใช่ปะ
เสี่ยงดวง
ไม่มีเนเทสโดนเราได้ง่ายๆเลยนะไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ โอ้โหเขาเอา double โล่มาเลยนี่ว่านะครับลืมดูเซตเขา อ่าป้องกันขโมยแซนดี้หกสิบนะครับ ถือว่ากันดีใช้ได้อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะใช้บัตรเชิญแล้วโอ้โหหมวกชิบหายโอ้โหป้องกันเราไม่ออกแล้ว
ป้องกันนะ
โอ้โหเอาไงดีวะเอาใช้ดีครับ
การ์ดป้องกัน
เออยกเลิกข้าพทางสวยระบายสีนะครับแล้วก็ย้าย โดนขโมยมาเบิ้ลนะครับไม่สร้างเดี๋ยวแปลนออก
ตาฉันแล้ว
อ่าดอกสุดท้ายป้องกันขโมยมาเบิ้ลเราก็ออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะโจมตีเขาเป็นไงนะใช้คอร์สลบพื้นที่ไปก่อนหนึ่งที
Double สิบสอง
สวย เราจะใช้ step บัตรเชิญก่อนก็ได้นะก็คือลง land ธรรมดานะครับแล้วก็ย้ายวังวนไปที่สกายแลนด์นะครับมันก็จะบัตรเชิญก็จะออกนี่ทำการขังคุกย้ายกลับมานะครับแต่เงินเราไม่พอใช้บัตรเชิญชิบหาย
เศษ
step ดีแต่เงินในกระเป๋าไม่มีนะครับก็เลยไม่ได้เชิญเขา นี่แล้วก็ย้ายมาโจมตีหนักนะนะครับถ้าของออกดีๆเป็นไง
ยอด
มันก็ได้อยู่นะครับแซนดี้
ฮ่าฮ่าฉันคือ
บทมันจะเก่งมันก็เก่งนะครับแต่ถ้าตาไหนคือของไม่ออกนี่เน่าเลยนะตัวนี้นะครับเนี่ยใครจะทำลองคิดดูดีๆนะคอร์สถามว่าจำเป็นไหมผมว่ามันก็มันก็ทำให้เล่นง่ายระดับหนึ่งนะครับ คอร์สอะ แต่ถ้าจะเล่นแบบไม่คอร์สถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะผมมีคลิปรีวิวเออตอนมันมาแรกๆอยู่นะลองย้อนไปดูผมก็ใช้การ์ดตำนานเล่นนะมีคลิป
ใครจะได้เล่น
อีโว ด้วยนะผมก็เอา อี โว เล่นนะครับตานี้เจออะไรลืมดู โอเคข้ามมาเราก็เจอพี่สุดสาครอีกแล้วนะคนปิดมาเยอะอยู่นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคเซตนี้มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลนะมีเตะ
เย้
มีป้องกันเอฟเฟกต์นะครับอันนี้เราโจมตีค่อนข้างยากแหละเขามีการเอฟเฟกต์
ได้เล่นเป็นคนแรก
มาเดี๋ยวตานี้ผมเล่นไอเซตนี้ตาสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวไปเล่นเซตกุหลาบให้ดูนะครับมันมีอีกเซตหนึ่งนะ เล่นได้หมดนะครับแต่เซตน่าจะอึดกว่านะเพราะว่ามีการขังคุกด้วย
สิบสอง
เขาก็จะขังเรายากขึ้นนะครับ
พื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
โอ้โหแปนแซนดี้นะครับเจริญ
Double สอง
ผมเล่น land เดียวแล้วกันนะผมไม่เสี่ยงดีกว่า ย้ายวังวน
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยสร้างสกายแลนด์เยี่ยม
ตาฉันแล้ว
โอ้ยโล่ชาร์จไม่เต็มนะครับชิบหาย อันนี้ก่อลอยฟ้าโล่ Halloween edition เลยนะเว้ย Power Halloween นะครับ
ต้องการได้เลย
โคตรแพง
เสี่ยงดวง
นะ การร้อยก็ไม่ได้อะชาร์จเงินไว้ก่อนโอเค มาเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นไงนะแต่ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับผนึกมันเท่าไหร่นะร่าง อีโว เนี่ย ห้าสิบนะครับผมก็กลัวมันอยู่ดีแหละ
เศษ
ติดทีนี่ แทบง่อยนะครับพูดกันตามตรงเลยแซนดี้อ่ะ เอาแล้วโดนไหมเนี่ย
สิบสอง
โอ้โหโดนนะครับ ตายไหมเนี่ย ว่าถ้าชาร์จสองโล่นี้อาจจะทนได้ครั้งหนึ่งอยู่นะ อ่ะป้องกันขโมยมาเบิลแซนดี้ออกนะครับ
เก้า
คราวนี้เขาย้ายไปอยู่แถวนู้นเล่นไงวะเนี่ย
เสี่ยงดวง
ฆ่าเขายากนะเนี่ยติด
ใช้ที่หลังละกัน
ผนึกนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเคเขาเล่นแถวนี้ โหยากอยู่ดีนะครับยากอยู่ดีป้องกันขโมยมาเบิลเราออกสวย
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ยดอกสุดท้ายไม่กันนะครับ
การป้องกันนะ
หก บี เลยเหรอ
ป้องกัน
โคตรแพง
ตาฉันแล้ว
คราวนี้เนี่ยถามว่าเราเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ผมว่านะอย่าไปหาเล่นแถวเขาดีกว่านะทอยสองไปหนึ่งที
ดับเบิลสอง
อ่ะผมว่าเสี่ยงดูหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราโดนผนึกเราค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะครับ นี่ไงโซ่ตวนไม่ออกเป็นไงครับผมบอกแล้วเล่นแซนดี้ต้องระมัดระวังนะทอยสองอีกหนึ่งทีดิ นี่ไง โอ้ยโอเค โอ้ยแปนไม่ออกแล้วเจ็ดสิบห้าโดนเขากระทืบเล่นอีกแล้ว แต่เขาก็ทอยไม่เบิ้ลเหมือนกันนะครับแล้วก่อลอยฟ้าเขาไม่ออกด้วย มาน่าจะได้โอกาสเราอยู่นะครับ เขาจะเชิญเงือกหนึ่งที โอ้โหยังมีย้ายแถวอีกยาขังเออ
ฉันแล้ว
โอ้โหป้องกันแซนดี้ออกรัวๆเลยนะครับมาผมจะทอยสองหนึ่งทีนะเพื่อลงแลน ไม่ใช่ลงแลนดิลงเมืองนะครับ
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะลงตรงนี้นะครับ สาบแถวสวย แต่โซ่ตวนไม่ออกนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เจ็ดสิบต้องเข้าใจนะครับสองอีกหนึ่งที
ดับเบิลสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ผมอยาก อยากย้ายกลับว่ะนะครับ ขโมยสวยบัตรเชิญ แต่ต้องโจมตีแบบนี้เอานะครับ สร้างสกายแลนด์เลยแล้วกัน
ฉันแล้ว
สาม สวยยังแม่นอยู่นะครับ บัตรเชิญ สร้างสกายแลนด์ อืม ผนึกหมดแล้วนะครับผมจะโดนใหม่อีกรอบไหมเดี๋ยวมาดู ผนึกเขาออกดีจังวะจริงปะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนผนึกหรือโดนเตะหมดแล้วโล่นะครับไม่มีอะไรการผนึกได้แล้วมีโอกาสตายสูงมาก โอ้ยพี่แกเอาผมอีกแล้วอ่าแต่ผนึกเขาไม่ออกนะครับสวยเลยแต่แต่หมดเลยนะ การย้ายหมดเลยนะ ไม่มีอะไรกันชีวิตตัวเองแล้วนะครับ
พิเศษ
เอาแล้วโอ้โหโดนบัตรเชิญด้วยแต่ดีนะ เราไม่โดนผนึกเคลื่อนย้ายแล้ว เก็บเงินไว้ดีกว่า โอ้โหเอ็งยังจะกระดึบมาข้างหลังมันอีกเหรอ ก่อนลอยฟ้าอย่าออก โอ้โหมันออกชิบหายแล้วโดนผนึกแน่เลยนะครับตายยังเครียด โอ้โหยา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 โอ้ยโดนเตะนะครับตายอยู่ดีนะโดนไฟกับ เอฟเฟกต์พื้นที่โอ้โหยังจะโดนเตะมาโดนเงือกอีก หก บี ใครจะไปกู้เดี๋ยวถ้ากู้จ่ายเท่าไหร่วะหกแสนนะครับโอ้โหไปเถอะขำอีกนะครับ โอ้โหเฮ้ย เนี่ยอย่าโดนผนึกนะครับมันโจมตีเขาลำบาก
ชนะแล้วเชียว
นะ มาและเราก็เจอตัวที่เราไม่อยากเจอที่สุดนะครับก็คือหุ่น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่เราเปลี่ยนเซตแล้วไงเราเอาเซตกุหลาบมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่า สู้เขายังไงนะครับ ปกติเซตนี้เนี่ยผมจะเล่นด่านสกายแลนด์แต่ผมจะไม่สร้างสกายแลนด์นะครับเพื่อใช้
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เอ่อ skill ไอ้เนี่ย skill ขังฟองกับ skill บัตรเชิญนะครับแต่ถ้าเจอหุ่นอย่างเงี้ยผมจำเป็นต้องสร้างสกายแลนด์นะเพื่อเอาตัวเองรอดจากพื้นที่มันนะ ผมจะเล่นสิบสองบนแล้วกัน
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โหโล่ไม่ชาร์จเลยถ้าดอกนี้วังวนออกเป็นไงวะ
ตาฉันแล้ว
เออดีนะมันไม่ออกนะครับ อ๋อแล้วโล่ก็ยังไม่ชาร์จอีกอ่ะดีนะครับดี อันนี้ดีมากเลยนะครับ
สอง
ประชด
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างใหม่ก็ได้นะครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห โล่ไม่ชาร์จนะครับแปนไม่ออกนะ ยังจะชนะอีกเลยเอาเอาเอาไงดีเราเนี่ย นะครับลงนี่ทีหนึ่งนะครับ
เลือกเมือง
ย้ายไปนี่
เสี่ยงดวง
อยู่นี่นะครับ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
ผมผมอยู่นี่แหละนะครับไม่สร้างหรอกนะถ้าสมมุติผมลงบ้านนะผมกลัวว่าพื้นที่หุ่นจะออกแล้วแล้วผมวางวนโดนที่พอดีนะตายได้เลยโดยที่มันยังไม่ได้ทอยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมก็เลยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โลไม่ชาร์จโดนมาเชิญไปก่อนหนึ่งทีนะครับ รูนสี่สิบเรายังอยู่ดีนะแต่ไม่ออกนะครับ เขาสไลด์ทำลายเราเป็นหนึ่งทีเขายังไม่ได้ทอยแล้วเราจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเคทอยไบเบิลนะครับสวยเราได้สวนอยู่มั้งเนี่ย
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
มามามา ขอแค่โล่ชาร์จทีหนึ่งผมจะโจมตีเขาให้ดู
ตาฉันแล้ว
โอเคสวยนะครับ เออผมทอย สองถอยหลังก่อนเล่นหลังก่อนนะครับ ขโมยมาเบิ้ลไปก่อนหนึ่งที สวยเรียบร้อยนะครับมาแล้วย้ายวังวน
สร้างแลนด์มาร์ค
เออโดนนะครับ สร้างสกายแลนด์สวยเรารอดแล้ว นะครับจากนั้นผมก็จะทอยสองหนึ่งที โอ้โหออกสี่พระเจ้า ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำหุ่นติดกุหลาบนะตอนนี้เขา
พื้นที่พิเศษ
โดนขังกงแล้วนะครับเขาจะโดนย้าย ขัง ขโมยก่อนหนึ่งทีนะครับอันนี้คือขโมยขั้นแรกนะแล้วก็โซ่ตรวนแล้วก็ย้ายวังวนขโมยอีกครั้งหนึ่ง ขโมยอีกครั้งหนึ่งสวยแล้วเขาก็จะย้ายมาบ้านเราแล้วก็ตายได้นะครับ โอเคเขาไม่กู้นะเพราะเขารู้ชะตาอยู่นะครับ อ่ะอันนี้ถือว่าดีอยู่นะครับอันนี้หุ่นเขาทอยพลาดนะเขากดคู่ขี้หรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยนะแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราให้ได้โชว์เซตเราหน่อยนะครับมาก็เจอเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับเกลื่อนเซิร์ฟแล้วตอนนี้นะสำหรับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอ่อสุสาครนะครับ มาเดี๋ยวมาดูสุสาครติดกุหลาบนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมอาจจะไม่สร้างสกายแลนด์นะเพื่อใช้ขังฟองนะครับ แต่เซตเราไม่มีตัดการ์ด
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
อ่าได้เล่นคนแรกอีกแล้วเหมือนจะต้องสร้างสกายแลนด์แล้วแหละนะครับเพื่อ ทนมือทนตีนเขานะครับ โอ้โหเอาอีกแล้วก่อลอยฟ้าผม สวัสดีเว้ยเขารู้จักเราเหรอสวัสดีครับ แต่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลังเครียดกับก่อลอยฟ้าอยู่นะครับคือมันไม่ออกหลายรอบมาก
ที่พิเศษ
อันนี้คือเยอะสุดในบรรดาจี้เลยนะไอ้เกาะตัวเนี้ยนะครับ เปอร์เซ็นต์เยอะสุดๆเลยนะ ย้ายวังวนมาทีหนึ่งสร้างสกายแลนด์นะครับและโล่เราก็ไม่ชาร์จเช่นเคยนะเดี๋ยวสวัสดีเขาคืนก่อนอยู่ไหนวะ เอ่อสองถอยหลัง
สอง
ไม่มีโดรนใช่ไหมโอเคเราขอสร้างเมืองก่อน โอเคเสร็จปุ๊บย้ายวังวนกลับไปนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โล่ชาร์จให้เต็ม
ตาฉัน
เออให้มันได้อย่างงี้ดิวะโล่ชาร์จโล่เดียวตลอดเลยอะเคยเห็นผมโดนชาร์จสองโล่หรือยังครับ ผมเพิ่งเคยเห็นตัวเองโดนชาร์จโล่เดียวเนี่ย ชิบหาย
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่เคยออกครบเลยนะครับมา อยู่พื้นที่สกายแลนด์ก่อนนะเพื่อความปลอดภัย โอเคมาปุ๊บเขาก็เบิ้ลแปดโชว์เราไปหนึ่งทีนะเขาต้องโดดแล้วแหละถ้าจะโจมตีเรานะเขาไม่โดดด้วยนะครับ เขาจะสาดสิบสองไป ผนึกเคลื่อนย้ายเราทีหนึ่ง สวยโล่แตกไป
ตกพื้น
ถ้าเขากลับมาอีกทีหนึ่งแล้วผนึกเขาออกนะบันเทิงอีกรอบหนึ่งอะครับ อ่ะเขาจะมาเล่นในแถวไหม ถอยห้าถอยหลังแน่เลย ออกเก้าโอ้ยเขาไปข้างหน้าโอ้ยขอบคุณนะครับแบบนี้เราน่าจะเล่นง่ายเลยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วผมจะโดดไปเล่นแถวนู้นนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเออดีนะนึกว่าไม่กันนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
โดนเงือกน้อยหอยสังตีเรา เฮ้ยบัตรเชิญบัตรเชิญแน่เรายังมีหมวกเนเทศอยู่นะครับ
ตา
และโดนขโมยดอกสองป้องกันขโมยโบเวนแซนดี้ก็ยังออกนะครับเราก็สาดสิบสองไปเลยแล้วกัน เออสวยๆเลยครับ
สิบสอง
แล้วผมก็เลือกลงตรงนี้ทีหนึ่งนะแปนออกให้หน่อยทีหนึ่งลูกรักแซนดี้ไม่มีใครไม่ใช่ลูกรักอีกแล้วเออสวยขังขังขังโอ้โหโดนไปรัวๆเลยครับโล่หายเกลี้ยงนะครับนี่โดนขังด้วยนะครับ สร้างสกายแลนด์ไหม เราไม่สร้างเพราะเราจะใช้ combo นะครับ ไม่สร้างก็บ้านไม่แพงอีกนะครับทอยสองไปทีหนึ่ง โอ้โหชิบหายเอาเขาให้ตายนะ แซนดี้ เอาเขาให้ตายนะเว้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ถอยไม่เบิ้ลนะโอ้โห ต้องเชิญมาแล้วแหละ ติดกุหลาบไปอ่ะโดนขังฟองนะครับ แต่เราไม่มีตัดการ์ด อ้าว เขากู้ สร้างสกายแลนด์ก่อนหนึ่งทีนะครับเขาเดินชนโดนผนึกเคลื่อนย้ายเขาก่อนหนึ่งที
สิบสอง
โอเคผนึกเคลื่อนย้ายโล่เราแตกไปแล้วนะครับ
สอง
ผมว่าผมโดนผนึกแน่เลยว่ะเขาโดดมาข้างหลังหนึ่งทีนะครับแล้วก็ผ่านเราเรียบร้อยได้เลยนะ อ่าป้องกันขโมยออกดีจัดนะหกสิบแซนดี้เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันคงไม่ออกหรอกมั้ง โอ้โหเอ้ยโดนหุ่น
ที่พิเศษ
โอ้โหหนักเลยอันนี้ โอ้โหหนักอันนี้หนักจริง โอ้โหหนัก
ใช้การ์ดป้องกันใช้การ์ดป้องกัน
โอ้โห ห้า บี โอ้โหจะโดนอีกดอกหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โหกู้ยังจะกู้อีกเหรออ่ะห้าแสนจัดไป
ตาฉันแล้ว
นักสู้มันอยู่ในสายเลือดนะครับ ไปสิบสอง นี่ไงสุดยอดครับไปบายบายชาวโลก ตาย
ดวงไม่ดีเลยนะเนี่ย
อ่ะปิดท้ายกันก็เจอเป็นแชร์มินนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เล่นกุหลาบเหมือนกันนะครับเราก็กุหลาบเหมือนกัน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แต่เซตนี้เนี่ยข้อเสียของเซตที่ผมเอามาก็คือการวิกแม่งแค่แบบ สี่ห้า นะครับมีโอกาสตาย
Double
โอ้คอร์สหนึ่งแปดสิบเขาไม่ออกกันเนี่ยเป็นไปได้ไงวะ อ่าแล้วก็ทอยไม่เบิ้ลด้วยนะครับ ภาพคุ้นๆนี่คือภาพของเราหรือเปล่าในตาที่แล้วนะครับ
พื้นที่พิเศษ
ไม่มีอะไรออกเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเขาไปเล่นด้านบนนะครับ เดี๋ยวลองโจมตีแชร์มินดูนะเขาไม่มีป้องกันอะไรเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวโชว์กุหลาบให้ดูสักทีหนึ่งแล้วกันนะ
Double สิบสอง
จัดไป
ตกพื้นที่พิเศษ
โชว์เขาหน่อยแซนดี้ลูกรัก เออเรียบร้อยครับโดนขโมยไปก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วก็โซ่ตวนวังวนขโมยอีกหนึ่งทีนะครับ เขายอมเลยนะอ่ะอีกตาหนึ่งแล้วกัน มาไม่เกินพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ทุกรอบ โอเคแต่เซตเขาไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อุ้ย อย่าดูถูกไอ้นี่ตึงนะเนี่ย ไอ้นี่ผมก็มีนะครับเอาไว้ดูดขัง นะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถแบบ โดนขังแบบ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โดนขังแบบง่ายอยู่นะถ้าป้องกันย้ายหมดนะครับอันนี้คือมันดูดมาและขัง อยากเห็นไหมเดี๋ยวผมเอามาจัดเซตให้ดูนะครับสำหรับแกนแม่เหล็กขังแต่ว่าจัดเซตค่อนข้างลำบาก
Double สิบสอง
ใส่คู่กับบัตรเชิญน่าจะ น่าจะโจมตีได้ในช่วงแรกนะบัตรเชิญเพชรอะไรเงี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเราได้เล่นเป็นคนสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าทอยคนสองแซนดี้เป็นไง
สิบเอ็ด
นะเราเล่นคนแรกมาหลายตาแล้ว
เสี่ยงดวง
ผมจะเล่นแบบไม่เสี่ยงแล้วกันทอย สองไปหนึ่งที ออกสี่
Double
<laughs> มันเป็นปกติอยู่แล้วอุ้ยเขาไม่มีเนเทศเนี่ยโอ้โหเราน่าจะเสี่ยงไปเลยนะครับ
สี่ พื้นที่พิเศษ
โอ้โหดูเซต ดูเซตไม่ครบถ้วนนะแปนออกให้หน่อยโชว์ ท่านผู้ชมดูหน่อยแซนดี้โอ้โหโชว์กากกันเลยนะครับเพิ่มไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่เสี่ยงดีกว่า
สิบสอง
ลงนี่นะครับทีหนึ่งแล้วผมจะโจมตีเขาเลย
พื้นที่พิเศษ
มา ขังสวยนะครับโล่แตกหายหมดเลยสองโล่และย้ายวังวนมาขโมยมาเบิ้ลหนึ่งที
มาร์ค
และเขามีป้องกันย้ายเจ็ดสิบนะครับเฮ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบดิเอาเจ็ดสิบนะครับตำนานโอเคแล้วแต่เขาโดนขังแล้วเราก็สร้างสกายแลนด์เลยนะครับ เอาชิบหายลืมไปว่าเอามาผิดเซตนะครับไม่ต้องสร้างเซตนี้ไม่ต้องสร้างสกายแลนด์โถเอ้ยลืม แต่ไม่เป็นไรสร้างแล้วก็สามารถโจมตีได้นะครับแค่บัตรเชิญกับขังฟองมันจะไม่ออกแค่นั้นเอง
ที่พิเศษ
นะ แล้วก็ขโมยมาเบิ้ลก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ย้ายวังวนมาแล้วก็ขโมยอีกหนึ่งที ย้ายวังวนมาขโมยอีกหนึ่งทีนะครับนี่ประมาณนี้ก็ตาย
ยอด
นะครับโอเคการโจมตีคร่าวๆประมาณนี้เล่นในแถวนะครับ ถ้าของมันออกดีๆอ่ะแซนดี้ขโมยดุอยู่นะครับเล่นกับขังคุกอะไรเงี้ยโจมตีเถื่อนอยู่เหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมไปทำนะครับสำหรับร่างนี้นะแต่ถามว่ามันน่าปั้นไหมนะครับผมว่ามันเลยจุดปั้นมาแล้วนะเพราะว่าการที่เราจะปั้นการ์ดอะไรอ่ะคือคอร์สมันต้องยังไม่มาในลูกอมดาวนะครับแต่คอร์สแซนดี้มันมาในลูกอมดาวแล้วนะครับเนี่ยคอร์สเนี่ยผมก็ได้จากลูกอมดาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไปหาปั้นตัวใหม่ดีกว่าอย่างเช่นเออพวก ไอตัวอะไรนะเราเจอเมื่อกี้สุสาครใช่ป่ะอืมก็ไปหาปั้นตัวใหม่ๆดีกว่านะครับสำหรับแซนดี้เนี่ยก็เอาไว้สำหรับคนที่แบบชอบจริงๆและมีงบนะครับค่อยไปทำนะครับมันก็เล่นสนุกของมันอยู่นะแค่แบบ มันอาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะตรงที่ไอโซ่ตัวมันเจ็ดสิบนี่แหละนะครับเล่นลำบากนะส่วนตัวใหม่นะครับน่าลงทุนไหมผมว่าในเรื่องการโจมตีเนี่ยมันก็น่าจะเล่นสนุกนะโดดย้ายเลยนะครับ สามารถแบบใช้วังวนได้แบบสี่ครั้งเลยนะครับใน turn หนึ่งนะถ้าของออกดีๆนะครับก็น่าจะตึงอยู่ในการการโจมตีนะครับแต่ด้าน balance การ์ดเนี่ยการ์ดใบนี้ไม่ค่อยมี balance เท่าไหร่นะเพราะว่าป้องกันมันไม่ค่อยดีนะครับมันไม่เท่าร่างนี้นะครับร่างเก่าเนี่ย balance ดีกว่านะครับโอเคโดยรวมก็วันนี้เราพูดถึงแซนดี้ประมาณนี้นะครับอืมใครที่ชื่นชอบนะครับการ์ดสไตล์นี้ก็ไปทำกันได้นะแต่ต้องมีงบระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผมว่าข้ามได้ก็ข้ามนะการ์ดมันเล่นลำบากนะครับมันใช้ทุนระดับหนึ่งนะครับอืมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย